สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้กับพ่อกับสาวเข่งคือเก่าเนาะทั้งซองเข่งล่าสาวลาวเด้อพี่น้อง สาวเข่งก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะมื้อนี้สาวเข่งก็ ดำนาคือเก่าอะไรพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงเนาะหากะลงไปเฮ็ดเวียกพี่น้องน้องเพิ่นก็หากำลัง ไถนาสิดำตอนแลงเนาะแดดแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยว่าสิลงไวก็ได้เนาะ ก็เลยอัน จนบ่ายสามได้จังพากันลงเนาะเพราะว่ามันแดดพี่น้อง แดดแฮงเนาะ ตอนนี้น้องสาวเข่งเพิ่นกำลังลงไปไถนาเนาะสาวเข่งก็สิไปหาเลาะเฮ็ดซะก่อนเนาะพี่น้องท่าเพิ่นเนาะหาเลาะเฮ็ดท่าเพิ่นเผื่อเพิ่นคาดพี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อว่าสาวเข่งสิได้หรือบ่เนาะ สาวเข่งก็ดำนาโนนเลยเนาะพี่น้อง ลองน้ำก็ยังบ่ทันแล้วดอกเนาะแต่ว่าฟ้าวน้ำน้ำนั่นแหละพี่น้องอันนี้ดำมื้อนี้เนาะซองไห้อันนี้ไห้ใหญ่กับไห้น้อยเนาะ ตอนแรกเฮาสิดำกะดำไห้นี่แหละพี่น้อง น้องเพิ่นน้องเพิ่นกำลังไถอยู่เนาะ อันนี้เขาดำมื้อนี้หน่อย ตากล้าของเฮาพี่น้องกล้ากะสิพอนาหรือบ่แหละปีนี้ยังบ่ฮู้เลยเนาะ น้ำบ่มีเลยโลกยากแล้วบาดนี้ ทางนี้มันโนนกว่าทางนั้นเนาะพี่น้องน้ำมันไหลพุ่นเป่งลงกัน เป่งน้ำลงมาจากไหอื่นก็ไหลมาพี่จนเบิดทางนี้บ่อยากมีบันไดเนาะ โอเคเนาะพี่น้องไปพบพ้อกันอยู่ป่าเฮ็ดพู้นเด้อ ตอนนี้เราก็มาฮอดป่าฮอดดอนแล้วเนาะพี่น้องแคมนานี่แหละเนาะตะเข่งก็สิไปหาเบิ่งบ่อนที่มันเคยออกแหละพี่น้อง เมื่อบ้านวานนี่นะเขาได้เฮ็ดหลายหลายเขาอะ สะเข่งก็เลยสิมาหาเบิ่ง เหิบอย่างนี้อันนี้เนาะ เรียกว่าเหิบเฮ็ดเนาะกำลังสิดีใจ นี่จะเหิบอิหยังดอกพี่น้อง คือบ่เป็นเหิบเฮ็ดเนาะ อยากเอาแบบ อยากเอาก้อนหมูเด้ แบบเราเห็นก้อนหมูนะพี่น้อง บ่ออกเนาะบ่เห็นเลยพี่น้อง นี่แถวนี้เฮ็ดก็เคยออกแล้วเนาะ แต่ว่าไม่มีเลยจ้า สิมานอยู่บ่เด้หาเห็ดมื้อนี้เนาะ มันบ่ออกซ้ำพี่น้องเอ้ย ฮะ ไม่เห็นเลย ไปต่อเนาะกองสั่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้หาจักสิได้เฮ็ดหรือบ่เนาะ ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันหั่นแหละจ้า ในนี่ก็มันเคยออกเนาะ แต่ว่า เงียบใส่หม้ออยู่พี่น้องเอ้ย ไม่มีอะไรเลย ป่าแคมนานี่แหละเนาะ เก่งสิยับขึ้นไปหาทางคุณละพี่น้อง มาทางนี้เนาะบัดนี้ ช่วงมันออกเมื่อกี้นี่เขาเอาอยู่บ่พี่น้อง จะเขาเอาหรือบ่เนาะ หอมนี่มันคือบ่ออก อยู่แถวบ้านน่ะเขาได้แท้ๆพี่น้องได้เฮ็ดเนาะ แถวนาสะเข่งมันคือบ่ออก เป็นเอิดเติดอยู่บ่มีหยังเลยจ้า บ่มานเลยพี่น้องเอ้ยหาก็บ่เห็นเนาะ ขี้เก้าขี้ขี้แก้วเขาก็บ่เห็นซ้ำนะ มื้อนี้คือสิ เมื่อกระตาเป่าแล้วพี่น้องเอ้ย หาเลาะไปแถวป่าแถวดอนนี่แหละเนาะ ย่านนั้นท้องเฮิมอยู่มื้อนี้ ย่านบ่มีแนวกินอยู่ จักสิเขียนเลยเนาะพี่น้องมันแปลนเลยบ่อน มันเคยออกเขาเขี่ยเด้ หาเฮ็ด มาหาเฮ็ดแต่บ่ได้เฮ็ด พี่น้องเอ้ย บ่มานเนาะสะเข่งมานี่ เลาะไปเรื่อยๆเนาะ ไปเบิ่งแต่ บอดที่เราเคยได้แหละพี่น้องบอดมันเคยออกเนาะบอดอื่นเสาเข่งกับบ่ฮู้คือกันพี่น้อง ยุงกะลาย เลาะไปมาเบิ่งในนี้นะมันก็ เคยออกอยู่พี่น้อง ตอนออกเมื่อกี้นี้มันบ่ได้ออกนะหมูเนาะ ช่วงเฮ็ดออกเมื่อกี้นี้ หาเขี่ยเบิ่งเหือบเบิ่งเห็บ ก็ไม่มี โอ้ย คือประมาณแท้เนาะมันนี่เนาะ สิได้บ่เด้ บ่ได้ฮอดพอป่นพอแจ่วซ้ำเนาะพี่น้อง ฮะ บ่ออก มิดจิ้มริมอยู่เนาะ ไปต่อไปเบิ่งบ่อนเสาเข่งเอากับแม่เนาะ จักสิมีหรือบ่แหละพี่น้องเอ้ย ย่านนั้นพาพ่อแม่พี่น้องเลาะโคกซื่อๆแหละมื้อนี้ เลาะโคกเลาะป่าซื่อๆแหละ บ่มีเห็ดเลย หรือว่ามีคนหาไปแล้วบ่ มาเบิ่งอยู่พี่ก่อนเนาะ เสียงฟ้าดังคือฝนสิตกเนาะพี่น้อง เห็นดีกว่า เป็นหมู่เป็นหมู่โลดเนาะ คือสิคักขนาด หรือว่ามันออกแถวโคกบ่เนาะ มันบ่ออกแถวห้วยบ่หรือว่าอะไร มาเบิ่งก่อนเนาะ บ่มานะดีพี่น้องเอ้ย นี่นี่ก็เขาเขี่ยแปลนไปเลย มิดชอยม้อยเนาะ มีวีแววสิมีเฮ็ดเลย นี่มันเคยออกในลายถ้าจะได้พี่น้อง ไปต่อเนาะ บ่ได้ยังเลยมันนี่ ยันในเมื่อเป่าแล้วแหละ ตื่นเลยก็เดียวว่าเฮ็ดกำลังสิดีใจเนาะ บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย หรือว่ายังบ่ขึ้นบ่ มีแต่สิขึ้นเมื่อและสาบาทนี่เนาะ ตอนนี้เราก็เห็นเฮ็ดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่อนเก่าที่เสาเข่งเอากับแม่เนาะนี่เด้ แต่มันก็บ่หลายแล้วพี่น้องเพราะว่ามีคนเอาก่อนแล้วเนาะ เฮาก็เฮาก็มีเวลามาหาเนาะนี่เด้พี่น้อง
เป็นเอาแล้ว
เดี๋ยวเสาเข่งก็สิมาซับเอาเห็ดกันเลยเด้อบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเอาเห็ดบ่ได้หลายดอกเนาะ
เป็น
<laughs> เอาเป็นพร ประมาณกระตา น้อยหนึ่งเนาะไป โอ้ยหักเลย
เขาอีติ่งบ่หาเนาะบ่ได้ข้ามไปเบิ่งหน้าอีติ่ง
ยุงก็ลอยเลย เบิดแล้วบ่ เฮ็ดอันนี้ดอกน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็นเขาหาทางบ้านน่ะได้เท่ มาทางนามันก็ออกหน่อย นี่ จะมีบ่ดิเด้ เฮ็ดก็ได้อึดอะไรเนาะ ยุงก็หลายเลยโอ้ยตีนหักไปเลย ยังพ้นบ่วิด
ยังพ้นบ่วิดอื่น มันหากระแตกคือ
รูปหาพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ดอกเดียวหนึ่งดอก <laughs> คือจะเป็นเกิดก่อนหมู่หมอนี่ ขับอยู่ หาเขี่ยมันก่อน เบิ่งดูเห็ด <laughs> หมานแหงอีหลีเมื่ออะไรพี่น้องวันนี้ฮะ ตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮากับกำลังเมือเนาะ ไปเบิ่งบ่อนที่เฮาเคยได้หรือว่าบ่อนมันเคยออกแหละเนาะพี่น้อง มันเบิดเลยกะ ว่าสำนี้เลยเนาะพี่น้องบ่ได้เลย ได้เฮ็ดอันยิบเดียวหนึง ฮอดว่าสิบดอกเบิ่งเบิ่งใหม่ก่อน นี่ เฮ็ด <laughs> พอมานกระตาเนาะ เกย บ่พอฮอดกิน เฮ็ดก็ได้ พอสิออกหมูใหญ่ๆนี่เนาะ หมูน้อยจุ่มเล็กเดียวนึง เขาเห็นเหิบอยู่เขาว่าเหิบเนี่ย บัดนี้โซเข่งก็สิได้ขึ้นแล้วแหละเนาะพี่น้อง ยุงก็กินหน้าผากเนาะ ยังแดดแห้งคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สามโมงปลายแล้วเนาะ โอ้แดดก็มาแห้งเนาะ อ้าว ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สาวเข่งกับบ่มีหยังหลายเนาะกับพาพ่อแม่พี่น้องไปหล่อเฮ็ดแล้วเนาะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดอะไรพี่น้อง ได้เฮ็ดกำเดียวเนาะ มันกำลังแตกพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นพุ่นแหละคือสิได้กินแกงเนาะถ้าสิทันเขาได้พี่น้อง ก็โอเคเด้อสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเด้อพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อ สบายดี